สวยยก เออยก เออยกดี เออยก อ้าวฮะดังตับยก เออยก เออยกเฮ้เฮ้ยกยกเร็ว เออยกสวย ยก สวยลูกสวยเออเฮ้ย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 หันเฮ้ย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 หันเฮ้ยเฮ้ยหันเฮ้ยสวยเอาควรควรเออควรควรเออควรควรดีดี สวัสดีครับวันยกเสียง เสียง ครับ ครับ โอ้โหโอ้โหขอเสียงด้วยขอเสียงด้วย ครับ ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีช่วงค่ำๆนะครับวันนี้ก็พาลูกชายเทวดานะครับกับ นี่พระเอกของเรา นะครับ ไปเป็นทหาร ไปเป็นทหารซ้อมเป็นทหารก่อน ยกยืน ยก บน ยก เอา ยก ยก เอา ยก ยก เอา ยก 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 ยกสวยเอา อย่ายกแห้งเอา ยก ไม่ผ้าหลุดไหมเอา ไม่ผ้าหลุดตัวนี้เอา ยกไปยกพูดยกพูดไป ไป ไปลงยางก่อน
ลงลง
ผ้าชุดเก่าเลยนี่ ชุดหาปนเสบียง ไอ้แป้งถามมาไปใส่ไปใส่ไปใส่ อ่ะรางวัล บน บน ยก เอาหนึ่งยก เอา ยก ยกสูง สวยเฮ้า
ลงออกมาลง
ลงออกมา เดี๋ยวไปกวนน้อง ยกโชว์หน้าป้ายได้ไหมนี่
ลง
นั่งลงนั่งนั่ง นั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่ง ว่านั่ง นั่งโชว์เอายก สวย สวยสวยยก ยก ยกดีดี ยก เอาฮะดังตบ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 เลย จำจำ นั่งลงแล้วก็ยกงวงขึ้นได้ไหมนั่งลง บน นั่งลง บน บน ยก นั่งลงยก ยก นี่ยก ยกขา สวยๆวนยก เอา เก่ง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  ป้าจะยังไม่ได้กินไหมมากลางถนนมากลางถนน ลงอย่าไปไล่รถเขาแม่ เอา บน บนสูง บนเอายกเอา นี่นี่ยกขึ้น เอายก ยก ยกขึ้น เอายก เอา เอายก เอายก เอายกบน ยกสวย ยกสูง ยก
ลง
ยก บน เอา ดีดีดีลูกดีเอา เอามายก สูง เดี๋ยวเดี๋ยวยกแค่นี้เอายก สูงเอา เอายก เอายกสวย ยก ยกเอา สวยยกสูง ยก เอายก เฮ้ย <laughs> จำลูกจำ ลงลงลงนะจับมาขึ้น
ลง
เอามือกล้องมานี่ บนยกสูง ยกยกขึ้น ขึ้นนะ ยกขึ้น ขึ้นยกเอา ยก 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 บน ฮีฮีฮีบนสูง ไปดมกินเขาบน เฮ้เฮ้เฮ้บน มายก สูง ยก เฮ้ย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 ไปนอนกลางถนนใจเฮ้ยเฮ้ยรถเขาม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 า มามาลงเอาลงมา ลงแล้วไปไล่รถเขา เอา เอาดาวยกขึ้นยกบน ยก ขึ้น เอายก เอายก มากลางถนนเลย เอานั่งลงนั่งลงกลางถนนดูนั่งลง นั่งลงบน
ลง
บน บนยกขึ้น สวย ยก ยก ยกเฮ้เฮ้ยก ยกเร็ว ยกสวย ยก สวยลูกสวย เก่งเก่งเก่งอ้วนเก่งเก่งเก่งลูกเก่ง เก่งเก่งชุดทหารพลทหาร วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับพาลูกชายมาฝึกเป็นทหารครับ นานแล้วไม่ได้ใส่ชุดทหาร
ลง
เนี่ยภาพหน้าบ้านนี่หล่อมาก เดี๋ยวเอาตรงนี้เห็นไหมน้องปังนั่งลงลูก เห็นไหมตัวแม่นั่งอยู่เห็นไหมนั่งลง
โอเค
บน
เดี๋ยวแป๊บนึง
บนเอาสวยนั่งลงยกขึ้น
ถ้าออกก่อน
สวย ยกขึ้น ยกขึ้น ยก ยกสวย ไม่เอาไม่เอายก ยก ยก
ลงลง
ยก ไปสวย รอ ยก ขอเสียงด้วย เก่งเก่งเก่งไป ขออีกได้ไหมหน้าบ้าน เป็นทหารนะ ผ้าหลุดไหมฟังต้องหลุดบอก
ฮึฮึ
เอา ลงออกนอนลง จับผ้าไปดีจะเป็นทหารแล้ว
ฝั่งไหน
นอนลง ไปอยู่กับเพื่อนลูกนอนลง เอาดาวจะเป็นทหารแล้วนอนลง เอาเลยทหาร ทหารทหารเฮ้ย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 ทหารเฮ้ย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 ทหารเฮ้ยเฮ้ยทหารเฮ้ยเฮ้ยทหารเฮ้ย เฮ้ย เก่งเก่งเก่งขอเสียงด้วย เก่งเก่งลูกเก่ง
พาไปฟังผลพารถ
พารุดบอก ทหารทหารฝึกทหารฝึกทหารทหารไหม ทหารไหมทหารไหมลุกขึ้น ทหารไหม ทหารที่พาไปใช้ทหารทหารท่านอยู่นี่ละถอย นี่ละไปอยู่กับผมนี่เอาของมาเอาแต่พอจะจับภาพให้นั่งงามๆก่อน นั่งลงนั่งลง นั่งขึ้น
แป๊บนะ
นั่งลง ยับเข้ามือต้องเข้าไป
โอเค
เฮ้ยครับสวยขึ้น วน สวยเอาควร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 ดีดีเอาดีดีดีควร เก่งเก่งเก่งลูกเก่ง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  พลทหาร ยกขึ้น บนเสียง ยก เสียง ขอเสียงหน่อยพลทหาร อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อเราติดตามคลิปหน้านะครับน้องดาวของแม่แม่ FC เก่งอยู่แล้วนะครับคลิปหน้า จะเร้าใจขนาดไหนนะครับ ความรู้ความสามารถของน้องดาวจะเก่งพัฒนาไปถึงไหนแม่ FC แล้วว่าท่านผู้ชมนะครับติดตามนะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย